ทุกท่านนะครับ ก็คงต้องยึดปฏิบัตินะครับในหลักของธรรมาภิบาลนะครับ เรื่องของ คุณธรรมจริยธรรมต่างๆนะครับ ที่มาพร้อมกับวันที่ท่านรับราชการ วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ หลายท่านนะครับ อีกไม่กี่วันนะครับ ก็จะเกษียณ หลายท่านยังมีช่วงเวลาที่ต้องปฏิบัตินะครับ ท่านจะเห็นนะครับถึงสิ่งต่างๆเหล่านี้ เพราะเราเองก็ได้ผ่านการเป็นข้าราชการ การเป็นข้าราชการที่ดี การดำรงอยู่ในวิชาชีพข้าราชการสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่เราต้องยึดมั่นนั่นก็คือ การดำเนินการตาม ระบบธรรมาภิบาลในทุกเรื่องทุกประเด็นนะครับ วันนี้พวกเราชาวชีวะนะครับ จึงต้องมาร่วมกันในการที่แสดงเจตนารมณ์ให้ชัดเจนและก็ยึดมั่นในสิ่งที่เราคงยึดมั่นอยู่ ดังเช่นที่ผ่านมานะครับ นะครับ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับต้องนะครับขอบคุณนะครับทางสำนักอำนวยการนะครับที่ได้จัด